เรามาตรวจหวยลาวงวดล่าสุดกันนะครับ หวยลาวงวดวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน 2563 เรามาดูกันนะครับว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหนกันบ้าง เราไปติดตามกันเลยครับ ตรวจหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน 2563 เริ่มกันที่เลข 5 ตัวกันก่อนเลยครับ 31687 ฟังอีกครั้งนะครับ 31687 เลข 4 ตัวคือเลข 1687 ฟังอีกครั้งนะครับ 1687 เลข 3 ตัวคือเลข 687 ฟังอีกครั้งนะครับ 687 เลข 2 ตัวคือเลข 87 ฟังอีกครั้งนะครับ 87 เลข 1 ตัวคือเลข 7 ฟังอีกครั้งนะครับ 7 เลขล่างคือเลข 31 ฟังอีกครั้งนะครับ 31 เรามาทวนตรวจหวยลาว งวดวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน 2563 กันอีกรอบนะครับ เลข 5 ตัว 31687 เลข 4 ตัว 1687 เลข 3 ตัว 687 เลข 2 ตัว 87 เลข 1 ตัว 7 เลขล่าง 31 ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ